ไฟมันกัดผิดไฟ กัดผิดไฟช่องนี้หลายตัวด้วยที่มันอุ้ยนั่นหาเอ้ย น้ำฟ้าๆตรงนี้แหละ ปลามันก็ระแวงเหยื่อเลย นะดูดิ มันทำท่าจะกัดนะแต่มันแบบ มันระแวง กันแล้วมันก็ปล่อย เนี่ยกัดไว้ กัด โดนกัดเหรอ กัดกันมานี่อุ้ยหลุดอีกแล้ว อย่า โอ้วันนี้มีแต่ปลาหลุดบนบกเว้ยโชคดีที่ผ่านเลย ไอตัวนี้เขาขย่ำเลยนะครับกัดเป็นเจ้ายักษ์ยางครับย่ำปุ้ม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 ปลาข้างทางนะปลาแม่งโคตรระแวงเลยตรงเนี้ยเนี่ยครับไซส์ก็พอได้อยู่นะเนี่ย2 ขีด 3 ขีดเนี่ยครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผมก็ตีไม่กี่ไม้เองน้ำนิดน้อยครับได้เปรียบถึงลมจะแรงเราก็หาเอาแบบว่า ตามร่องน้ำน้อยๆครับข้างทางอะไรพันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ล้อตีหาดูครับผมโอเคฝากไว้ด้วย เจ้ายักษ์ยางครับผม ตัวเดียวเป็น10 แต้มนะ <laughs> เหยื่อโคตรทนทานเลยใช้ดีมากๆเลยครับผมโอเค ยักษ์ยางสีส้มสีหมานสีหมาน โอเคครับผม สุดยอดมากครับ